ค่ะ เนื่องจากในปฏิบัติการนี้นะคะ เราจะต้องใช้เครื่อง pH meter นะคะ ในการวัด pH นะคะ เราก็จะทำการ calibrate ตัวเครื่อง pH meter ก่อนเลยเนาะ โดยใช้ตัว standard นะคะ ที่เป็น buffer 4 7 แล้วก็ 10 นะคะ เป็น pH 4 7 10 เนาะค่ะ อันดับแรกเปิดเครื่องก่อนนะคะ ทีนี้เครื่องก็จะโชว์ pH ขึ้นมานะคะ ตอนนี้คือแช่อยู่ในสารละลายอิเล็กโทรไลต์ที่สำหรับเก็บ probe นะคะ ก็คือจะเป็น pH ประมาณ 7.00 ค่ะ หลังจากนั้นหมุนตัวอิเล็กโทรไลต์ที่ขั้วแช่อยู่นะคะออกมาเนาะ แล้วทำการล้างขั้วนะคะ ด้วยน้ำ DI นะคะ หรือ Deionized Water นะคะ พอล้างขั้วเสร็จนะคะ เราก็จะซับขั้วเบาๆนะคะ ด้วยกระดาษทิชชู่นะคะ อันนี้คือวิธีการล้างขั้วนะคะ ก็ซับขั้วเบาๆด้วยกระดาษทิชชู่ค่ะ หลังจากนั้นก็จะไปเริ่มวัดนะคะ ตัว standard ที่ pH 4 70 เลย ทีนี้กำลังจะเริ่ม calibrate แล้วนะคะ ก็คือกดปุ่ม cal ค่ะ เครื่องก็จะบอกว่าให้จุ่ม probe ลงใน pH ที่เป็น pH 4 นะคะก่อน พอเราจุ่มไปเสร็จปุ๊บ เครื่องก็จะอ่านค่านะคะ มีความใกล้เคียง pH 4 มากขึ้นเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้เครื่องกำลังวัดอยู่นะคะ ตัว A นะคะ ก็จะกระพริบนะคะ หลังจากที่วัดเสร็จนะคะ ให้ค่าคงที่ที่ 4.01 ตัว A ก็จะหยุดกระพริบนะคะ แล้วก็จะมีคล้ายๆหมวกอยู่บนตัว A นะคะ แสดงว่าเราทำการ calibrate จุดที่ pH 4 เรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดไปนำ probe มาล้างเหมือนเดิมนะคะ ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนสารละลายใหม่นะคะ เราจะต้องล้าง probe ทุกครั้งนะคะ ด้วยน้ำ DI หรือ Deionized Water นะคะ แล้วก็ซับด้วยกระดาษทิชชู่เบาๆนะคะ พอเสร็จขั้นตอนนี้แล้วนะคะ เราก็จะวัดที่ pH ถัดไปนะคะ โดยใช้ Standard Buffer ที่ pH 7 นะคะ หลังจากนั้นก่อนที่จะจุ่มนะคะ ลงใน Standard pH 7 เนาะ เรากดปุ่ม Cal 1 ครั้งค่ะ แล้วจุ่มลงไปใน Standard pH 7 เลยค่ะ ค่าที่ได้นะคะก็จะเขียนว่ามี pH ใกล้เคียงกับ 7 นะคะ แล้วตอนนี้ตัว A ก็จะกระพริบอยู่นะคะ ซึ่งหมายถึงว่าตอนนี้ตัวเครื่องกำลังวัดอยู่นะคะ โดยที่เลข 2 ข้างล่างเนาะ ก็คือจะเป็น sample ตัวที่ 2 ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะทำเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ ล้างตัว probe นะคะด้วยน้ำ DI แล้วซับด้วยกระดาษทิชชู่นะคะ ก่อนที่จะมากดปุ่ม cal อีกครั้ง แล้วก็วัดที่ pH สุดท้ายนะคะ ก็คือ pH 10 นะคะ ก็จะเป็นอันเสร็จการ calibrate เครื่อง pH meter ค่ะ ตอนนี้กด cal เรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องก็จะขึ้นว่าตอนนี้เรากำลังวัดจุดที่ 3 นะคะ ที่มี pH ใกล้เคียงกับ 10 นะคะ เนื่องจากว่าเราเอา probe จุ่มลงไปลงในสารละลาย standard ของ pH buffer ที่เป็น pH 10 ค่ะ รอให้เครื่องอ่านค่าที่เสถียรนะคะ เรียบร้อยเครื่องก็จะนิ่ง มีค่าที่นิ่งนะคะ แล้วก็ ตัว A ก็จะหยุดกระพริบ แล้วก็มีหมวกด้านบนค่ะ หลังจากนั้นล้าง probe เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ เช็ดซับด้วยกระดาษทิชชู่นะคะ ก่อนที่เราจะมากดปุ่ม read สีเขียวตัวนี้นะคะ เพื่อที่จะให้เครื่องเปลี่ยนโหมดไปโหมดที่พร้อมอ่านค่านะคะ โดยในขั้นตอนนี้ก็ต้องล้าง probe ให้สะอาดนะคะ เนื่องจากว่าถ้าล้าง probe ไม่สะอาดเนี่ย ตัว buffer นะคะ จะยังเกาะอยู่ที่หน้า probe เนาะทำให้ค่า pH ที่วัดได้เปลี่ยนแปลงไปนะคะ โดยระหว่างที่ เรารอ จะวัดสารตัวอย่างนะคะ ก็ให้จุ่มแช่ probe ลงในตัวอิเล็กโทรไลต์ ที่ใช้สำหรับเก็บ probe ด้วยนะคะ เราจะไม่ปล่อยให้ probe เนี่ย ลอยอยู่ในอากาศเฉยๆนะคะ ก็คือจะต้องมีสารละลายอิเล็กโทรไลต์ให้มันแช่เนาะค่ะ